มาแล้วมาแล้วเสียงแจ้วแจ้วมาแล้วน้องพี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ไปพบกับรายการเกษตรแนวทางอินทรีย์ชีวภาพนำเคมีวิทยาศาสตร์เสริมผลผลิตเพิ่มต้นทุนลดอนาคตหมดแน่
ครับท่านผู้ฟังครับก็พบกับรายการของชมรมส่งเสริมเกษตรชีวภาพ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โคโคแมก ดอท คอม ครับ ครับช่วงนี้เราก็คุยกันต่อในเรื่องของ การปรับสภาพดิน นะครับ คราวช่วงที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องการเอา พวกมูลสัตว์หรือมูล เศษซากพืชหรือเศษเศษซากสัตว์นะครับ ซึ่งจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับมาหว่านลงไปเยอะๆในดินของเรานะครับ แล้วก็ให้ดีแล้วถ้าว่าท่านผู้ฟัง ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเป็นนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้ มันเป็นของภูมิปัญญาพื้นบ้านการเกษตรไทยแล้วก็ใช้ได้ผลดีมากครับกำจัดเชื้อโรคเพราะว่า จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้ท่านผู้ฟังลองดูนะในยางกล้วยนี่มีอะไรมั่งล่ะ สามารถกำจัดอะไรได้มั่งล่ะนะครับคิดดูนิดนึง นะครับ ถ้าเรา วิธีการทำนะครับวิธีเอาเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเอาไว้สอนในโอกาสต่อไปนะครับคุยกันให้ฟังตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องการปรับสภาพดินให้จบไปก่อนเนาะ เมื่อเราหว่านพวกซากพืชซากสัตว์ลงไปแล้วนะครับ เราก็ไถคราดสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ดิน หว่าน ซากพืชสัตว์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็รุ้งแคนซีใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาไถกลบนะครับเอาคราดนะคราด คราดเพื่อให้ดินกับเนื้อปุ๋ยดินกับซากซากพืชสัตว์คลุกเคล้าผสมด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไถ เราก็เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้สักห้าลิตรต่อน้ำ สองร้อยลิตร สิบลิตรก็ได้ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ ฉีดพ่นเลยนะครับรดก็ได้ฉีดพ่นก็ได้ไม่มีใครว่าฉีดเข้าไปในแปลงให้ชุ่มฉ่ำโชกชวก นะครับแล้วก็บ่มเอาไว้นี่เป็นการบ่มดินครับ การบ่มดินนะครับการบ่มดินนี้จะทำให้ดินดีนะครับ ดินนี้เป็นหัวใจของการปลูกพืชปลูกผัก นะครับก่อนที่จะปลูกต่างๆนี้เกษตรกรจะต้อง เรียนรู้นะครับจะต้องเรียนรู้ถึงวิธี เรื่องดิน ยังไงดินต้องมาก่อนนะครับ ไม่ใช่ประชาชนมาก่อนนะดินต้องมาก่อน เมื่อปลูกแล้ว นะครับ ช่วงระยะการเจริญเติบโตช่วงที่หนึ่ง การใช้ปุ๋ยก็เอาตัวหน้าสูงๆเอาตัวกลางตัวท้ายต่ำๆระยะต่อมาก็เอาตัวหน้าต่ำๆเอาตัวตัวกลางสูงๆเพื่อเร่งดอกนะครับ ระยะต่อมาก็คือเอาตัวท้ายสูงๆเพื่อเร่งผล อย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังครับการปลูกพืชปลูกผักนะครับการใช้ปุ๋ยเคมีที่พวกเราใช้กันอยู่เป็นประจำจะไม่ได้ นะครับจะไม่ดีนะครับเรื่องการใช้ปุ๋ยนี้ ปุ๋ยตัวหน้า คือไนโตรเจน นะครับใช้สำหรับช่วงระยะการเจริญเติบโตคือตัวหน้าสูง เช่น เช่นสูตรไหนมั่งล่ะ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ใช้สำหรับพืชช่วงระยะการเจริญเติบโต ส่วน ต่อมา ตัวกลางสูงอ่ะก็ว่ากันไป ตัวท้ายสูงก็ว่ากันไปนะครับ การใช้ปุ๋ยใช้ตามระยะการเจริญเติบโตของพืชแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับเหมือนคนเรานะ คนเรานี้เกิดจากท้องพ่ออื้อขออภัย <laughs> เกิดจากท้องแม่ติ ท้องพ่อเกิดได้ยังไงเนี่ย นะครับเกิดจากท้องแม่มาก็ กินนมแม่ก่อนใช่ไหมครับ เมื่อกินนมแม่แล้ว โตขึ้นมาหน่อยก็อ่ะกิน ข้าวต้ม กินข้าวต้มเสร็จแล้วก็เป็นข้าวสวย โตขึ้นกินข้าวสวยพอโตขึ้นอีกอ่ะกินเหล้าอันนี้ก็ว่ากันทีหลัง นี่คือนี่คือวัฏจักรของ พี่น้องเรานะครับเกษตรกร ต้นพืชก็เหมือนกันนะครับ ระยะแรกๆมันก็ต้องการ สารอาหารประเภทสร้างต้นสร้าง กิ่งก้านสาขาใบ ช่วงที่สองนะครับเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็ต้องการพวกประเภทดอก แล้วก็รากคือตัวกลางสูง ช่วงที่สามก็ต้องการช่วงที่บำรุงผลหรือหมาก ต้องตัวท้ายสูงนะครับ นี่คือการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องส่วนมากเกษตรกรของเราทำแบบกลับหัวกลับหาง อะไรก็สิบห้ารวด อะไรก็ยูเรียบางคนปลูกมะเขือเอายูเรียใส่ตลอดจนเก็บขายก็มี บางคนปลูกหอมหอมป้อมหอมป้อมในภาษาลาวนะภาษาไทยก็เรียกผักชี ปลูกผักชี การปลูกผักชีบางคนใช้สิบห้า สามตัว อันนั้นเป็นการเขาเรียกว่า ขาดทุนตั้งแต่แรกเริ่มนะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่า สิบห้า สามตัวตามที่พูดให้ฟังคือเรื่องต้นเร่งใบโอเคใช้ได้เนาะ สิบห้าตัวกลางมันก็เรื่องดอกเรื่องราก อ่ะรากโอเคแล้วดอกล่ะ ผักชีมีดอกไหมมันพืชผักกินใบ ใช่ไหมครับ อ่าสิบห้าตัวท้าย ก็ สิบห้าตัวท้ายก็ เร่งผลผักชีมีผลมีหมากไหมไม่มีนะครับ มันก็ขาดทุนทั้ง สมมติว่าเราซื้อปุ๋ยมาลูกหนึ่งเก้าร้อยบาท เราก็ได้ใช้ไปสามร้อยบาทคือตัวหน้าไนโตรเจน ส่วนตัวกลางเป็นสิบห้านะครับมันไม่ต้องการใช้ ส่วนตัวท้ายก็เป็นสิบห้ามันไม่ต้องการใช้เพราะฉะนั้นใช้ตัวหน้าตัวเดียว ถ้าท่านจะปลูกผักชีนะครับปลูกผักชีก็ใช้ตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำตัวท้ายต่ำเช่น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบหก แปด แปด อ่าอย่างนี้โอเคนะ นะครับนี่คือการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับ